ครับด้วยความเข้มข้นของทีมงานคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามวันนี้มา อย่างเยอะเลยมาเต็มสูบเลยครับมาเต็มเลยก็เลยอาจจะมีสามคลิปนะครับวันนี้มีสามคลิป
นี่อยู่นี่
อ่ามีสามคลิป
ตั้งใจอยู่นี่เดินไปไหน
<laughs> วันนี้ <laughs> เรามีอยู่สามคลิปพี่น้องเราดูนะครับคณะกรรมการล้วนแล้วแต่ผู้ที่มีความเคลื่อนอ้าวพี่บินสัมภาษณ์หน่อยอ้าวพี่บิน
สัมภาษณ์พี่บินเอา
พี่บินมีความรู้สึกไงครับ
รู้สึกก็ดีใจพี่น้องเรารักกัน
พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย
ขอให้รักกันตลอดนะจ๊ะ
พี่ตุ๋ยมาอยู่ตรงนี้ด้วยสัมภาษณ์ ครับอ้าวพี่บินบอกว่าขอ
คิดสิ่งใดก็ต้องทำให้เหมือนที่ที่ที่พูด
อ่า
จ้า
อ่ามาพี่ตุ๋ยอ้าวพี่ตุ๋ยในฐานะที่เป็นผู้ดูผู้ดูแลก่อสร้างทั้งหมดแล้วก็จะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากสมาคมให้เป็นคนดูแลสุสาน
เดี๋ยวเป็นลมตายแล้วฝังตรงนี้เลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบอะไรต่างพี่ตุ๋ย พี่ตุ๋ยจะเป็นคนที่ เรียกว่าเป็นคนดูแลสุสานแห่งนี้กฎระเบียบอะไรต่างพี่ตุ๋ยมีความคิดยังไงกับที่อย่างนี้ครับ <laughs> เอาเอาดังๆพี่ตุ๋ยมีอะไรอีกไหม พูดเยอะๆหน่อยไหม
ความความคิดที่ดีใจกับลูกหลานพูดสิ พูดสิ
ความคิดที่ดีใจกับลูกหลาน
กับลูกหลาน
อ่าพี่ตุ๋ยน่ะพี่ตุ๋ยน่ะเป็นลูกลูกหลานองค์กากอยู่มุกดาหารทุกคนรู้จักหมดพี่เขามีจิตใจเข้มข้นเกี่ยวกับ การทำงานที่นี่มากนะครับพี่เขามาห้าเดือนน่ะมาทำฟรีนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น
โคตรจะจำเรื่องแดงได้นะ
คนที่ทำประโยชน์ให้ คนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมอย่างนี้เราควรให้กำลังใจยกย่องชมเชยกันนะครับวันนี้ Toy Kuwan ออกสามคลิปมีใครจะให้สัมภาษณ์อีกไหมมีไหมพี่ประพันธ์เอาไหม
พี่ชูวิทย์พี่ชูวิทย์สัมภาษณ์พี่ชูวิทย์หน่อย
พี่ชูวิทย์ พี่โตพี่ดินมีใครจะพูดอีกไหม
พี่ชูวิทย์นู่นมาจากปานบุรี
อ่าพี่ชูวิทย์อ้าวปานบุรีอ้าวมามาพี่ชูวิทย์อ้าว
รู้สึกดีใจมากครับวันนี้ที่มาได้ปลูกต้นไม้ วันหนึ่งเราจะได้ใสสอยในข้างหน้าได้เป็นร่มเย็นให้ให้พี่น้องเราที่มาในสุสาน
โอ
ซึ่ง้สุสานนี้เป็นประโยชน์ต่อพวกเรา
ถอยพวกที่ตายไปอย่า
อนาคต เราจะไปมุกดาหารอะไรต่างๆ
ครับ
เราต้องแวะมาจุดธูปไหว้บรรพบุรุษเราก่อนขอพรเสร็จเราก็เดินกลับไปมุกดาหาร
เอาเอาขับ
โอ้
มันเป็นสิ่งที่ดี
รถก็ได้พี่อย่าเดินกลับ
ครับ
ถึงขนาดนั้นพวกเรามีเฮลิคอปเตอร์กันแล้วน่าจะขับเครื่องบินกันแล้ว
ครับ คลิปคลิปคลิปสัมภาษณ์นี้จะอยู่กับพี่น้องไปตลอดชั่วนิรันดร์เลยนะครับอ่าทีนี้เอามามาอีกบุคคลหนึ่งที่จะลองสัมภาษณ์ลองมีอะไรไหมลองมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอะไร
ฮะ
ให้กำลังใจแหละ
อ่าเป็นกำลังใจเอามาพี่เบาพี่เบาวิทยาคนหนองคายมีอะไรพูดไหม ฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับก็ยิ่งใหญ่อลังการครับผม
พี่ พี่เบาเป็นหนึ่ง พี่เบาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามนะครับจะเป็นตัวแทนของคนจังหวัดหนองคายเมื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบว่าเรามีที่แห่งนี้ที่เป็นประโยชน์กับลูกหลานบาโคเรานะครับ พี่น้องทุกท่านอย่าลืมนะครับ ที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ใช้ทุกคนเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเราก็มีส่วนร่วมนะครับ Toy Kuwan นายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามรายงานสวัสดีครับสวัสดีครับ